สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตออกนอกพื้นที่นะคะ มาชมแปลงนานะคะ ที่เปลี่ยนพื้นที่เป็นสวนนะคะ โดยแปลงนาแปลงนี้นะคะ ได้ขอ กรมพัฒนาที่ดินนะคะ ขอให้มาช่วยขุดสระ เนื่องจากว่าในหน้าแล้งเนี่ยน้ำก็จะแห้งไปเลยนะคะ ไม่มีน้ำค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเดินไปดู สระ เก็บน้ำ ที่กรมพัฒนาที่ดินมาขุดให้เรานะคะ ว่า น้ำเยอะขนาดไหน อ้าว โอ้ ว้าว อันนี้คือ หญ้าแฝกที่ปลูกไว้ นี่คือระดับน้ำในบ่อของเรา
โดยขนาดสระนะคะ จะมีขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยเจ้าของที่นะคะ ได้ไปติดต่อที่กรมพัฒนาที่ดินเมื่อช่วงประมาณเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นโชคดีที่ สักประมาณเดือนมีนาเนี่ย เจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ก็ได้ติดต่อมาเพื่อ มาขุดสระให้นะคะ โดยค่าใช้จ่ายในการขุดสระลูกนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทถ้วนเท่านั้น ใช่ค่ะ ก็ขนาดของสระนะคะ จะประมาณ ยี่สิบคูณสามสิบ แล้วก็ลึกประมาณ สาม เมตรนะคะ ก็ ก็แล้วแต่ แต่ว่าพื้นที่จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรค่ะ ก็ถ้าใครสนใจที่จะขุดสระนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชลประทานค่ะ สามารถที่จะไปติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินนะคะ เพื่อติดต่อขอทำเรื่องขุดบ่อจิ๋วได้เลยค่ะ